สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ สูตรนี้สูตรที่หนึ่งวิ่งบนล่างนะคะ เลขเด่น เราจะใช้สองตัวล่างหลักหน่วยนะคะ มาคิดคำนวณ ตัวอย่างเช่น สามเก้า เราก็จะใช้เก้ามาลบหนึ่งคงที่เท่ากับ แปดนะคะ เก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบ เราก็จะใส่ศูนย์ เลขที่ออกก็คือ ห้าสามแปด กับ เจ็ดสาม เลขแปดที่เราหาได้ก็คือจะเข้านะคะ งวดต่อมา สาม เจ็ดสาม นะคะ เราจะใช้เลขสามบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ ลบหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ เลขที่ออกคือ สี่สองสอง กับ หนึ่งเก้า นะคะ เราก็จะได้ทั้งสองทั้งสี่เลยมาบนทั้งหมดเลย งวดต่อมา เก้า ลบหนึ่ง คงที่เท่ากับแปด บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบนะคะ เราก็จะใส่ศูนย์ เลขที่ออกคือ สองเจ็ดศูนย์ กับ ศูนย์ห้า ศูนย์ นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดต่อมา เราจะใช้เลขห้านะคะ เลขห้า ลบหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหกนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดแปดเจ็ด กับ ห้าหก นะคะ เลขหกก็คือ ลงล่างนะคะ ได้ล่างนะคะ อันนี้ลองทำย้อนหลังดูได้นะคะ เพราะว่าส่วนมากก็คือจะไม่ไม่เคยพลาดสำหรับงวดนี้ งวดงวดที่แล้ว เราจะใช้เจ็ดใช่ไหมคะ ใช้เจ็ดลบหนึ่ง ลบหนึ่งคงที่เท่ากับหก บวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปดนะคะ ส่วนเลขที่ออก สองตัวล่าง สองตัวล่าง ที่ออกก็คือ อะไรอ่ะ สองเก้า เลขที่ออกคืองวดนี้เนาะ ห้าหนึ่งเจ็ด สองเก้า นะคะ อันนี้ก็คือไม่ออก ไม่เข้านะคะ งวด โอ้ยตกขอบ ไม่เห็น ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ไม่เข้ากับ สองเก้า ส่วนงวดต่อไป งวดต่อไป งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็จะใช้สองตัว สองตัวล่างนะคะ มาคำนวณ สองตัวล่างมาคำนวณก็คือ สองเก้า ใช่ไหม สองเก้า บวกหนึ่งคงที่ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ลบหนึ่งคงที่ ได้เท่ากับ แปด นะคะ เราจะได้สองตัวนี้ อันนี้เป็นของงวดวันที่ สิบหก เดี๋ยวมาดูผลกันนะคะว่า จะออกอะไรนะคะ งวดที่แล้ว ให้ฟันเจ็ดนะคะฟันเจ็ด งวดที่แล้วฟันเจ็ดก็คือเจ็ดมานะคะส่วนงวดนี้ งวดนี้งวดนี้อ้อมจะให้ งวดนี้ให้หนึ่งนะคะ งวดนี้คือให้หนึ่งหนึ่งมาแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางอีกสักคลิปหนึ่งนะคะแนวทางในการเสี่ยงโชคสำหรับหลายๆท่านเอาไว้พิจารณานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ